พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
กลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุยไม่มีกั๊กทางช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งนะครับกับเราสองคนผมอาร์มนวพลและพี่ปุ้ยมะทุมน
ค่ะเจอกับเราแบบนี้ก็แสดงว่ามีสาระดีๆนะคะแล้วก็เรื่องราวของศิลปินที่คุณชื่นชอบมาฝากกันนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับสาระ เราก็จะคุย
อ่าเยอะ
เยอะ
คือเอาให้เต็มอิ่มไปเลย
<laughs> เอาได้เต็มอิ่มไปเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็ให้คุ้มกันไปเลย
<laughs> ค่ะ
นะทั้งสาระและก็ความบันเทิงนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เรื่องของศิลปินนะครับที่เราจะนำมาเม้าท์มอยหอยสังพูดคุยกัน
ค่ะเดี๋ยว
นั่นคือฮะ
ทำไมต้องหอยสังอะหอยอื่นได้ไหมอะ
เหมือนอารมณ์เหมือนเอาคืนอ่ะ แหมเวลาเราพูดว่ากดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งอย่างเงี้ย
<laughs>
เขาพูดนะเราก็จะค้านเขาแบบทำไมต้องมีกริ๊งกริ๊ง ก็หอยสังมั่งก็ได้หรือหอยนางรม
เออ
กดกระดิ่ง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกดกระดิ่งหอยนางรม
อร่อย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
นางรมไม่มีกระดิ่ง
โอ้ย อ่ะ
ขอกดกระดิ่งไงบอกว่ากินได้แล้ว
เมาท์มอยกันนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยศิลปินของเราเป็นน้องนันอนันต์
<laughs> ค่ะ อืม
น้องนันอนันต์นะครับซึ่งโอ้ช่วงนี้เราเห็นว่ามีเรื่องของสงครามเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราเห็นว่าคนไทยรักกันมากรักชาติขึ้นมาทันที
ใช่ รักชาติขึ้นมา
ใช่ทีเนี้ยน้องนันน่ะเขาจะไปเขาบอกว่าปีหน้าใช่ไหมเมษาเขาจะรับใช้ชาติละ
ใช่ เออ
ผลัดหนึ่งแต่ว่าเขาต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันนะครับมาค่อยมาเมาส์กัน
ว่าเขาจะไปไหนทำไมทำอะไร
ใช่ โอเค
ตอนนี้ไปกันก่อนเลยโอเคสาระ
โอเค สาระ ช่วงโอเคสาระ
สาระในช่วงนี้
ครับ
มีเรื่องปลามาฝากอีกแล้ว
ปลาอีกแล้วเหรอ <laughs> สงสัยชอบสงสัยหิวแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ นะ <laughs> นิดนึง
เออโอเค อันนี้ปลาอะไรล่ะ
อ่ะ อ้าวไม่ใช่ปลา
อ้าวอะไรล่ะ <laughs> อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ปลาแล้ว
อะไรล่ะฮะ
เอาเรื่องนี้ดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวจะบอกว่าพี่ปุ้ยกินแต่ปลา
อืม
กินอย่างอื่นก็ได้
ยังไงสิ
อามท้องผูกไหม
ไม่นะเมื่อก่อนเป็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ละ
ไม่แล้วใช่ไหมแสดงว่าปรับในเรื่องของการนอนแล้วก็การตื่น
อืมอืม อืม
นะคะก็จะให้บางคนนี่ขับถ่ายสบายมาก
ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่ามีอาหารอยู่5ชนิดนะคะนักโภชนาการบอกมาว่าไม่ควรทานก่อนนอน
อืม
ถ้าคุณจะนอนแล้วอาหาร5ชนิดที่ห้ามทาน
ยังไงมัน
ตัวแรกเลย
อ่า
อาหารที่มีไขมันสูงนะคะถ้าหากว่าคุณมีแนวโน้มจะท้องผูกควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง
ครับ อืม
อย่างเช่นพวกชีสและขนมขบเคี้ยวแปรรูปก่อนนอน
อืม
นะเพราะว่าอาหารเหล่านี้จะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลงทำให้คุณท้องผูกมากขึ้นในเวลากลางคืนแม้แต่ไขมันดีอย่างเช่นเนยถั่วเนยถั่วเขาก็ดีนะ
ครับ อืมอืม
สามารถทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยทำงานช้าลงและอาจจะทำให้เกิดท้องผูกได้ถ้าเกิดว่ารับประทานมากเกินไป
ครับ
ตัวที่2เลย แอลกอฮอล์ ก่อนนอนห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยชินกับการดื่มไวน์สักแก้วก่อนนอนนะคะต้องพิจารณาก่อน
อืม
เพราะว่า หากคุณมีอาการท้องผูกเนี่ย แอลกอฮอล์เป็นยาขับปัสสาวะจะช่วยลดระดับวาโซเพรสซิน
ครับ
เมื่อฮอร์โมนนี้ถูกยับยั้งร่างกายจะสูญเสียน้ำมากขึ้น
อืม
ผ่านจากการปัสสาวะ พอ น้ำในร่างกายเราน้อยมันก็จะทำให้ท้องผูกนั่นเอง
อืม ครับ
อีกตัวหนึ่ง ธัญพืชขัดสีตอนแรกเราก็คิดว่ามันดีนะกินก่อนนอนไม่น่าจะเป็นอะไร
อืม ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าคุณมีอาการท้องผูกอาหารเหล่านี้อาจทำให้ท้องผูกแย่ลงเนื่องจากไม่มีเส้นใย
อืม
มันจะถูกกำจัดออกไปในระหว่างการแปรรูปนั่นเองนะคะอย่างเช่นขนมปังขาวเส้นพาสต้านะคะข้าวขาวแล้วก็ของหวานนี่นะคะ
อืม
อีกตัวหนึ่งขนมขบเคี้ยวที่มีโปรตีนสูงนะคะนักโภชนาการเขาบอกว่าขนมขบเคี้ยวโปรตีนสูงหลายชนิดในท้องตลาดอย่างเช่นโปรตีนบาร์แครกเกอร์เพรสเซลแล้วก็มันฝรั่งทอดก็จะมีส่วนผสมที่อาจทำให้เกิดท้องอืดได้ในคนที่ระบบย่อยอาหารทำงานช้า
อืมอืม
นะคะอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็แปลกนะ
ครับ
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าถ้าอยากนอนหลับให้ดื่มนมอุ่นๆแล้วนอน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารว่างจากนมอย่างเช่นโยเกิร์ตนม
ครับ
แล้วก็ชีสมันจะทำให้ท้องผูกของคุณแย่ลง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไวต่อแลคโตสหรือว่ามีแนวโน้มย่อยอาหารช้านะคะซึ่งจะทำให้ บางคนเนี่ยอิ่มนานขึ้นแต่เป็นเรื่อง ที่ทำให้คุณเนี่ยท้องผูกในตอนเช้า
อืม
นะ จริงๆพี่ปุ้ยก็กินนะกินโยเกิร์ตก่อนนอนก็คิดว่าเพื่ออะไรเหมือนลดน้ำหนักอ่ะ
อืม ครับ
ก็มื้อเย็นก็จะทานไวหน่อยแล้วก็พอมืดๆก็ไม่มีอะไรก็กินโยเกิร์ต
อืม
แทนแต่ปรากฏว่ามันทำให้ท้องผูก
อืม
นะเพิ่งรู้เหมือนกัน
นะ เอาละนะก็เป็นประโยชน์แหละนะครับลองไปปรับใช้ดูกันแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงของโอเคสาระ
โอเคสาระ
ช่วงโอเคสาระ มาในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับไปกันที่น้องนันอนันต์อาศัยไพรพนานะครับซึ่งก็เพิ่งจะได้รับรางวัลกันไปหมาดๆเลยนะกับรางวัล เพชรในเพลงนะครับในปี 2568 กับเพลงจีบเธอได้ไหม
ได้
นะครับก็อะไรเนี่ย
จีบสิ
ชื่อเพลง
<laughs> เอาเหรอ จ้ะ
นะฮะ ก็ทีเนี้ยล่าสุดเลยนะครับ น้องนันอนันต์เนี่ยเขามีการโพสต์เอาไว้หน้า Facebook ส่วนตัวนะฮะบอกว่า
ค่ะ
เคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวก่อนถึงเมษาเจอกันผลัดหนึ่ง ฮึบ
แสดงว่าอาจน้องอาจจะแบบว่าสมัครเลย
เป็นไปได้
เออสมัครที่จะเป็นทหารเลยโดยที่ไม่ต้องไปจับใบดำใบแดง
ครับ ถูกต้องฮะทีเนี้ย
จับใบดำ ต้องเป็นใช่ไหม
ใบดำไม่เป็น
ใบดำไม่เป็นถ้าใบแดงเป็นอามจับไหม
ใบแดงอะเป็น จะไม่จับ
อ้าว
ทหารเต็ม ดีหน่อยไม่ต้องเสี่ยงเท่าไหร่ตอนนั้นโชคดีหน่อย
โชคดีอ่ะโชคดีเหมือนแบมแบมเลย
ทหารเต็ม
แบมแบมก็เต็ม
ฮะสมัครกันเต็มเลยตอนนั้น
<laughs> เออ
เสียดายอ่ะไม่ได้รับใช้ชาติ
หนันไส้
<laughs> ทีเนี้ยก็มีแม่แม่แฟนคลับมาคอมเมนต์นะ
<laughs> ค่ะ
พี่เออภิรักษ์ไมค์ทองคำก็คอมเมนต์นะบอกว่าเอาแล้วงานนี้ของแท้นี่แหละลูกผู้ชายตัวจริงนะ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณ บุษกรบอกว่านักสู้ภูดอยใจเกินร้อยนะครับ
เออโอ้ยใส่ชุดแล้วหล่อเชียว
ใช่คุณเกศสุดานะครับบอกว่าสุดยอดครับลูกชายนะฮะคุณทิพย์บอกว่าถ้าอยากทำจริงๆสมัครเลยครับลูกก็น่าจะสมัครแหละดูทรงแล้วเนี่ย
อืม เออ เออ เนอะเนอะค่ะ
เนาะ คุณพัชราพรนะครับบอกว่าดีครับเป็นทหารสายดนตรีไปเลยเหมือนพี่โบ๊ทเป็นทหารเรือสายดนตรีนะฮะ
เออ
คุณมาลีบอกว่าเลือดลูกทหารตัวจริงเสียงจริงครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โอ้อ่ะไปต่อไป
คุณเยาวลักษณ์บอกมาขอให้สำเร็จทุกอย่างที่คิดไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
คุณประภัยจัดไปครับลูกผู้ชายตัวจริง
นะฮะ
คุณลำพึง
ครับ
3 เดือนแล้วกันครับลูกชายเดี๋ยวแม่แม่คิดถึงนะครับ
นะฮะแล้วก็ คุณณภาพรนะครับบอกว่าแม่แม่มีลูกชายคนเดียวรักห่วงหวงแต่ลูกชายแม่แม่ก็ใจเกินร้อยเห็นไหมล่ะนะฮะ
โอ้โหแต่หุ่นน้องเขาก็
ได้แหละนะฮะ
ได้นะ
ต่อครับ
คุณรุ้งทอง สมัครเลยครับแค่6 เดือนทหารสายดนตรีกองดุริยางค์ทหารเหล่าไหนที่เราชอบพี่โบ๊ทกองดุริยางค์ทหารเรือครับ
นะฮะแล้วก็คุณวัฒพรนะครับ
ค่ะ
บอกว่าสุดยอดมากเลยครับลูกนี่แหละครับลูกผู้ชายตัวจริง
กระทิงแดง
ไม่เอาไม่ได้สปอนเซอร์
มาสิ <laughs> มานะ
มานะเรารับสปอนเซอร์นะแม่ๆนะฝากพิจารณาด้วยนะครับ
รับหมด ค่ะ
อ่ะแล้วก็มาคุณอะไรนะ ลำดวน
ลำดวน
บอกว่า
ให้โลกรู้ไปเลยครับเราคนไทยลูกผู้ชายรับใช้ชาติยอดเยี่ยม
เย้นะฮะแล้วก็ยังมีคุณทิพย์จุธาบอกว่าให้ได้อย่างนี้สิลูกชายแม่ นะครับ
คุณพวงเพชร จัดไปครับลูกผู้ชายรับใช้ชาติ
นะฮะ แล้วก็มีคุณดารุณีนะครับบอกว่าลูกผู้ชายตัวจริงจัดไปครับลูกนะฮะ นะฮะแล้วก็คุณบุญนาคนะครับจัดไปดีดีหนึ่งประเภทหนึ่งผลิตหนึ่งเลยลูกนะอ๋อผลัดหนึ่ง <laughs> ขอโทษ
พลัด <laughs> จัดไปดีหนึ่งประเภทหนึ่งผลัดหนึ่ง ก็คือสมัครนั่นแหละ
ขอโทษตาไม่ดีไม่ได้ใส่แว่นมา ขอโทษนะ
จ้า
ต่อครับ
คุณบุษกรบอกว่าถ้าเป็นจริงๆแม่ๆก็คงเป็นห่วงแต่ก็ลูกผู้ชายชาติทหารต้องรับใช้ชาตินะครับลูกแต่แม่ๆขอทำใจแป๊บนะ
ครับ อืม นะก็ต่อไปครับมีใครอีก
คุณศิรพรลูกชายแม่สุดยอดมากครับสมัครก็แค่ปีเดียวแป๊บเดียวก็1
ครับ
ปีแล้วเอาใจไปเลยครับลูกกดไปเลยล้านไลค์
โอ้โหสุดยอดมากเลย
จ้ะ
คุณกัญญาบอกว่าหลายวันมานี้เห็นลูกโพสต์เกี่ยวกับทหารบ่อยๆคิดแล้วต้องอยากเป็นทหารแน่เลยนะฮะ
นะ
นะครับโอ้เยอะแยะมากมายอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
จัดไปครับเนี่ย
ชายไทย
ชายไทยใจเกินร้อยเนี่ยนะฮะคุณสมนาคุณสมนานะฮะ
สุมนา
ลูกผู้ชายไว้ลายชาติทหารแม่แม่จงภูมิใจครับโอ้โห เยอะมากคอมเมนต์เพียบเลย
มา คือห่วงก็ห่วงอะนะกลัวว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วน้องเขาก็จะต้องไปแต่ว่าน้องนันเขาเป็นนักร้องเข้าไปก็น่าจะทางกรมเขาก็ต้องใช้บุคลากรนะคะให้ตรงกับสายที่เขา
อืม ครับ อืม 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 ประมาณนั้น
ทำได้นะ
ที่มีความสามารถด้วยแหละนะประมาณนั้นนะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่า
ใช่ เดือนเมษา
เมษานู่นแน่อันนี้เดือนอะไรเนี่ยเดือนสิงหาอ่ะ
ยังไม่ปลายปีเลย
นะครับ
<laughs> เพิ่งจะผ่านครึ่งปีมานิดๆนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปเนี่ยใช่แหละอย่างน้องนันก็ต้องยาวหน่อย
ใช่นะครับ อืม
ต้องเคลียร์เยอะ
เคลียร์เยอะนะฮะ
นะเคลียร์คิวเคลียร์นู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างค่ะ
ก็รอดูนะเป็นกำลังใจให้น้องนันก็แล้วกันแล้วก็เชื่อว่าเราทุกคนก็คงจะให้กำลังใจน้องว่าเราต้องสู้นะฮะ
ค่ะ แต่สมัยนี้ไงสมัยนี้ด้วย
ครับ
เทคโนโลยีมันก็
อืม
ผ่านไปเยอะนะ
ครับ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นทหารเนี่ยแต่เขาก็คอนเทนต์ของทหารที่เขาทำกันก็เยอะอยู่นะ
อืม
อย่างมีน้องคนหนึ่งก็อยู่ดุริยางค์พี่ปุ้ยก็ดูน้องเขาก็ตลกตลกขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นแม่ๆก็น่าจะได้เห็นผ่านทางโซเชียล
อืม
ก็จะได้ไม่ต้องคิดถึงมากแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเลยแบบอยู่ดีๆน้องไปเลยนะก็อาจจะคิดถึงกันแหละเนอะ
เนาะ นะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่
ค่ะ
ติดตามเรา2คนนะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เห็นคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ค่ะก็จะเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเนอะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ